โอ
ค่ะ
้
เพิ่นว่าเฮ็ด เพราะว่าเพิ่นเอามาถวายทุกเดือนเดะครับน้ำทุกเดือน
ครับครับ
อืม
เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ทุกเดือนทุกเดือน เพิ่นสะสมไปเรื่อยเรื่อย
อืม
เพิ่นถูกเลขดู๋ งวดละแสนละ
อืม
อืม
แสน
โอ
โอ้
อีหลีครับ
บุญเพิ่นเนาะ
งวดละแสนอีหลี
โอ
สา
ทาง อั่น
้
ธุ
ลูกศิษย์อาจารย์ต้อมน่ะ
ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีพาพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาตามน้องเบลนะคะ เข้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วงวดนี้ก็มาติดตามต่อนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทางช่องนำเด้อค่ะน้องเบลเพิ่นกะทำบายศรีอยู่สถานปฏิบัติธรรมอาจารย์ต้อมดวงธรรมบรรลุเนาะค่ะเนาะค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ะน้องเบ
ครับน้องเบ
ครับสวัสดี
ลสวัสดีค่
ลสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคั
ะ
บ
รับผม
โอ้ยแม่นอีหลีศูนย์
โอ้แม่นแม่น
<laughs>
เจ็ดเนาะ
ศูนย์เจ็ด
ลูกศิษย์
เลขอีหยังก็คือศูนย์เจ็ดอัน
เลขฝัน
ฝันคิวเนาะฝันว่าจังใดก็
ฝันพญานาคเลื้อยใช่ไหม
ฝันว่าเจ้าของได้ลงถ้ำ
เออ
ลงถ้ำเป็นถ้ำพญานาคนั่นล่ะ
อืม
ถ้ำอิหยังก็เพียงดินดินเพียงน่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ฝันว่าได้ลงพู้น
อืม
แล้วบัดทีนี้ว่าเพิ่นน่ะนำทางไป
เออ
แต่ว่าเจ้าของบ่ได้ย่างเดะ ได้เลื้อยไปคือเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
เออกลายเป็นพญานาคเลย
อืม
แม่นครับ
เข้าในถ้ำ
แม่นครับ เลื้อยลงถ้ำเพิ่นพาเที่ยวชมหม้องนั้นหม้องนี้จั่งซี้แหม
อืม ค่ะ
ครับ
เลื้อยลงในถ้ำนั่นน่ะ ก็เลยตีไปว่า
ทำ
อั่น นาคเนาะ เรา เราได้เลื้อยเนาะว่าก็เป็นนาคเป็นหยังไงก็เลยตีเป็นเจ็ด
ครับผม
ถ้ำก็เป็นศูนย์จั่งซี้นะ
อ่า
ค่ะ
<laughs> ก็เลยพากันตี ที่แรกนะว่าถ้าตีอีกอย่างหนึ่งน่ะ
อืม
เพิ่น เพิ่นนำหน้าเนาะ เพิ่นเป็นคือพญานาคน่ะ
ครับ
ก็ตีเพิ่นเป็นเก้าก็ได้
เออ
มันก็สิ <laughs> แม่น
สามตัวเลยที่น้องเบล
แต่ว่าไปตีเป็นห้าเจ็ดศูนย์ก็คือว่าน้ำเราเนาะ น้ำผู้ชายน่ะเป็นห้า
เออ
ก็เลยตีเป็นห้าเจ็ดศูนย์
อืม
แต่ว่าบ่ได้คิดว่าไปตีเป็นเพิ่น
เละ
เพราะเพิ่นนำหน้าเราเดะ
เออ เออ
เพิ่นนำหน้าเราเพิ่นก็เป็นพญานาคเนาะ
ใช่ใช่ใช่
นำหน้าก็เป็นเก้านะ ถ้าตีก็ได้สามตัวตรงเพิ่นแหล้ว <laughs> แม่นครับ
เรา เราตีห้าศูนย์เจ็ดเนาะโอ้ เสียดายครับเอาน้องเบลเข้ามากี่งวดครับแต่งวดไหนมาครับเนี่ย
ก็ตั้งแต่งวดแปดศูนย์พู้นล่ะเนาะ
อืมเฮาเฮา
แปดศูนย์
แปดศูนย์
บ่ได้มาโดนเนาะ
ครับ
อืม
แปดศูนย์แล้วก็
แปดศูนย์แล้วก็มาห้าห้า
ห้าห้า อ่า
เจ็ดสาม แล้วก็มางวดมื้อหนึ่งหั้นเจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด
โอ้
ครับ
ค่ะ
ก็
ถูกมาหลายงวดติดแล้วนะครับเนี่ย
แม่นครับ ก่อนงานน่ะ ที่ว่า อั่น ถูกแปดศูนย์น่ะ
ครับ
ก็ได้เงินใช้งานมื้อนั้นน่ะ
อ่า
แม่นบ่
งาน
อ่า
งานอาจารย์อืม
งานวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาน่ะ
อ่าครับครับ
ค่ะ
ครับ ก็ได้หลายอยู่งวดนั้น
โอ
<laughs>
้
ค่ะ
ครับ
ผู้ใดตามน้องเบลบ่มีผิดหวังค่ะพี่น้อง
แม่นครับ
ครับ
กับข้าวรายวันต้อง add ไลน์หาเพิ่น
กับกับ
แม่นกับข้าวรายวันก็เข้าดีเดะ
อืม
แล้วเอ๊ะ
ก็ตั้งแต่
อ่า
บ่แม่นงวดก่อนเจ็ดศูนย์ เอ๊ย แปดศูนย์อยู่
ครับ
อืม
อันที่ว่า อั่น ต่อมาก็มันเข้ากับข้าวรายวันสามตัวตรงพู้นน่ะ
อื
อืม
ม
ครับ
เข้าเป็นประจำเลยกับข้าวรายวันเนี่ย
แม่นครับก็เข้า มีเข้าบ้าง
โอ
งวดนี้ก็ได้ใส่บุญอีกแล้วอันเฮ็ด
้
แม่น
หยังกำลังเฮ็ดบายศรีบ่คะนี่
เฮ็ดบายศรีครับ บวงสรวงใหญ่วันที่เก้านี่
โอ้ บวงสรวงไงวันที่เก้านี่เด้อ
โอ้
แม่นครับ
น้องเบลกำลังเฮ็ดบายศรีเนาะค่ะ
น้องเบลกำลังทำใบสี
บวงสรวงใหญ่วันที่เก้า
บวงสรวงอยู่ไสคะนี่
อยู่วัดป่าดงหนองตาลครับเพิ่นเป็นงาน
ครับผม
อ่า ฉลองพระใหญ่
โอ
ฉลอ้งพระใหญ่แล้วก็สิมีสวดพุทธาภิเษก
ครับ
สวด อ่า อิหยังอีกของเพิ่นน่ะ
ค่ะ
อืม
ในวันที่เก้าตอนแลง
ค่ะ
งานใหญ่ งานฮอดวันที่สิบห้า
ครับ
สงกรานต์เลย
อืมโอ
อื้ ม
งานบัก
สิบห้าสิเป็นอ่า
ยิ่งใหญ่
ถวายผ้าป่า
ครับ
ก็สิมีก็สิมีได้แนวทางก็สิวันที่เก้าเนาะ วันที่เก้าว่า
ได้
ค่ะ
สิจุดธูป
ครับผม
จุดเลขธูปล่ะ วันที่เก้าบวงสรวงใหญ่ เพราะมันเป็นงานใหญ่เด้
โอ
เชิญเทพ้เทวดาทั้งเบิดเลยมา
อื
มาร่วมงาน
ม
อาจารย์ต้อมเป็นพราหมณ์เหรอครับ
เอฟ ซี
แม่นครับ
ผมอืม
เอฟซี จะไป
อาจารย์ต้อมเป็นพราหมณ์
ให้กำลังใจน้องเบลกับอาจารย์ต้อมก็ได้เนาะค่ะหรือว่าไปทำบุญวัดป่าดงน้องตาล
ครับผม
วัดป่าดงหนองตาล
นะคะได้นะคะ
ครับ ก็คือธีมงานใหญ่
ครับ
เพิ่นสิเอาเป็นยุคโบราณเลย
โอ
โอ
ใส่ชุ
้เป็นตา
้
ดใส่หยังไปร่วมงานก็สิเป็นยุคโบราณไปเลยจั่งซี้ครับ
ไปเนาะ อ๋อค่ะ
วัดป่าดงหนองตาลนี่อยู่ที่ไหนครับบางที เอฟซี
อยู่อ่า บ้านขมิ้น
บ้านขมิ้น
ตำบลกุดสะ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี
โอ
ค่ะ
้ครับผม
สามารถ search เข้าไปได้ว่าวัดป่าดงหนองตาล
ครับ
หาใน Google ได้
ครับผม
วันที่เท่าไหร่ครับงานเริ่ม
วันที่เก้า
วันที่เก้า
อ่า บวงสรวงช่วงประมาณสิบเอ็ดโมง
ครับ
ค่ะ
ครับ สิบเอ็ดโมง แล้วก็พุทธาภิเษกช่วงเย็น
โอ
ค่ะ
ของวันที่เก้า
้
วันที่สิบห้าจะเป็นทอดผ้าป่า ผ้าป่าสามัคคี
ครับ
ครับผม
ก็มีโรงทานด้วย
มีโรงทานด้วย มีขายของด้วย แต่ขายของจะเป็นเน้นไปของโบราณ
ของโบราณ
ใช่ขนมโบ้ราณอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ โอ
เครื่องจักสาน
้
ตำหูกตำอิหยังกะ
อืม
อยู่หันเบิ่ <laughs> เพิ่นสิเน้นไปทางธีมอันยุคโบราณจั่ง
ยุค
โอ
ซี้แหมครับ
โบราณแบบสมัยเก่า
้ ส่วนส่วนงานบายศรีนี่ก็เป็นของน้องเบล
ครับผม
ทั้งหมดเลยทั้งงานเลย
แม่น ทางงานครับ
โอ
อื้
ถือว่าเก่งเนาะ
มค่ะติดต่องานบายศรีได้
อ่า
ครับ
โต๊ะบายศรีไปจัดไว้แล้วล่ะ ประมาณเกือบห้าเมตร
โอ้
อื
<laughs> ตั้งแต่เสาพู้นฮอดเสาพี้ล่ะ
ม
โต๊ะบายศรีใหญ่แรง
อ่าเพิ่นเหมา เหมาจักบาทค่ะชุดบายศรี
ก็คือชุดนี้เราทำบุญ
ทำบุญ
ครับทำบุญ
อืม
แต่ว่าก็มีเจ้าภาพบายศรีเพิ่นหั้นล่ะ
โอ้ โอ
เพิ่นซ้อย
ก็
ครับผม
ก็ช่วยอยู่นะครับเนาะ
โอ้คันเอฟซีอยากร่วมเป็นเจ้าภาพบายศรีติดต่อน้องเบลได้
แม่นครับ ร่วม ร่วมได้ครับ
โอ้
อืม
ก็เหมือน เหมือนว่าเราได้ร่วมในงานใหญ่ เหมือนว่าเปิด
อ๋อ
เปิดบารมีเรา
จะ
ครับผม
หนุน เราเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย
จะจะร่วม ร้อยสองร้อยสามร้อยถ้าเกิดผู้บ่มีเด้ได้
ครับ ได้เบิดครับ ได้เบิด
โอ้ยขอเบอร์
สิบยี่สิบบาทนี้ได้หมด
ห้าบาทสิบบาทได้เบิดครับ
อ่าครับผม
ค่ะ
ก็คือเราสะสมบุญ
ได้บุญนำกันเนาะ
ครับ
มื้อเช้านี้อาจารย์ต้อมเลาก็ได้ให้ขอธรรมเนาะ อั่น มื้อเช้านี้ทาง อ่า ญาติธรรมทางลูกศิษย์เพิ่น
ค่ะ
เอาน้ำมาถวายแปดสิบแพ็ค
โอ
ค่ะ
้
เพิ่นว่าเฮ็ด เพราะว่าเพิ่นเอามาถวายทุกเดือนนะครับน้ำ
ครับครับ
ทุกเดือนเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ทุกเดือนทุกเดือน
อืม
เพิ่นสะสมไปเรื่อย
อืม
เพิ่นถูกเลขดู๋ งวดละแสนละ
อืม
อืม
แสน
โอ
โอ้
อีหลีครับ
บุญเพิ่นเนาะ
งวดละแสนอีหลี
โอ
สา
ทาง อั่น
้
ธุ
ลูกศิษย์อาจารย์ต้อมน่ะ
เอา
ครับครับ
เพิ่นก็เอาน้ำมาถวาย
มาขอ ขอเบอร์โทรแหน่ผู้เพิ่นอยากร่วมบุญเจ้าภาพบายศรี
อืม ไม่ให้ไม่ได้แล้วแหละเบอร์โทรเนี่ย
เออ ร้อยสองร้อยนี่คือแล้วแล้วแต่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเอาบุญเนาะงานใหญ่
ครับ แม่นเฮ็ดเอาบุญครับ งานใหญ่
จ้ะเบอร์โทรหยังก็ค่ะ
ครับ
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ครับ
หกหนึ่งสอง
หกหนึ่งสอง
หกเก้าสามแปด
หกเก้าสามแปดค่ะเอา
ครับผม
add ไลน์เข้ามา
เบอร์นี้ add ไลน์ได้
add ไลน์ได้ใช่ไหมน้องเบล
add ไลน์ ได้
add LINE ได้ครับ
หรือว่าใครอยากได้กับข้าวรายวันก็
อืม
add ไลน์มานะฮะ
ได้ครับได้
อันนี้คือเรื่องบุญผ่านไป
ครับ
ครับผม
ฝันต่องวดบ่ค่ะบัดนี้
ก็ว่าฝันเมื่อคืนนี่
อ่านั่นแหละ
งาน เอฟ ซี ถาความฝันพี่น้อง
ฝัน ฝันแล้วก็จำได้สนิทพร้อม
โอ้
อืม
คือ คือแต่กี้ฝันแล้วมันสิ กูฝันอิหยังวะ
คือว่าได้
<laughs> กูฝันอยู่จื่อบ่ได้ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ว่าเจ้าของฝันแล้วก็จื่อได้ จื่อได้คัก
ค่ะ
ก็ฝันว่า อั่น ไปหาครู ครูที่เจ้าของเรียนตั้งแต่ อ่า ม.ต้นเนาะ อยู่ทางนครปฐมหั้นล่ะ
ครับผม
ค่ะ
ว่าได้ไปหาไปเยี่ยมเพิ่นอยู่
อืม
อืม
ทางพู้น พอดีว่ากำลังสิเข้าโรงเรียน เพิ่นก็พานักเรียนไปแข่งขันไปอิหยังจั่งซี้ล่ะ รถเพิ่นบัดเกิดอุบัติเหตุว่าซั้น ฝันว่ารถเพิ่นเกิดอุบัติเหตุได้ลงไปช่วยเลาจั่งซี้นะ
ครับ
ช่วยยกรถ ชก ช่วยอิหยังนี่ล่ะ ก็เลยไปเบิ่ง เบิ่ง อั่น ใต้รถว่ามันเกิดอิหยังถึงรถเกิดอุบัติเหตุ ก็เลยว่า เอ่อ รถมันเสียศูนย์
อืม
รถมันเสียศูนย์ข้างหน้าว่าซั้น ก็บัดทีนี้ก็เลยว่าเลขทะเบียนรถละ เพิ่นน่ะ อ่า สี่ห้าแปดหก
อืม
สี่ห้าแปดหก
ครับ สี่ห้าแปดหก แล้วบัดทีนี้ก็ไปเบิ่งใต้ว่ารถ รถมันเสียศูนย์ เสียศูนย์ข้างหน้ารถ
อืม
รถล้อหน้าข้าง ข้างซ้าย ครับ
อืม
แต่ว่าอายุ อายุเพิ่นนี่ยังบ่ทันได้รู้ เพราะว่าผม
ยังบ่รู้
ผมก็จำอายุเลาบ่ได้อยู่ตั้งแต่นำเพิ่นตั้งแต่
โอ้
ม.ต้นพู้นน่ะ ครับ
ต้องให้น้องเบลเป็นคนถามให้นะครับเนาะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวต้องรอสักหน่อยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แม่น
ครับวันนี้เอาทะเบียนรถไปก่อน
คือ
แม่นครับ
ทะเบียนรถให้จับคู่เอา
แม่นครับ จับคู่เอา แต่ว่าคำว่ารถเนาะ
ครับ
เลข เลขมันอาจสิลดก็ได้เดะ
แบบไหนรถแบบไหนครับน้องเบล
เป็นรถตู้ครับ
โอ้
รถตู้ คำว่ารถเนาะ คำว่าเลขรถน่ะ
ถ้าถ้ารถจะรถแบบไหนครับสี่ห้าอะไรเนี่ยครับแปดหกเนี่ย
รถ รถข้างหลังนี่ก็แปดห้าก็ได้
สี่ห้าแปดห้าอย่างนี้แหละครับ
แม่นครับ แปดห้าแปดหก
อื
เพราะว่าเลข
ม
เอ่อ ที่เพิ่นมาส่งน้ำมื้อเช้านี่เลขทะเบียนรถก็แปดห้าเด้
โอ้
มันก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะสอบต่างๆมามันก็ผ่าน
ครับ ก็มีสี่ห้าแปดหกหรือว่าสี่ห้าแปดห้าแล้วน้องเบลเนาะ
ครับ แม่นครับ
ครับผมเป็นแนวทางต่องวดไปก่อนนะครับ
แม่นครับ ต่องวดไปก่อน เรื่องอายุของ ของครูเพิ่นเนาะ เดี๋ยวสิถามให้อีกเทื่อหนึ่ง
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
โอ้น้องเบลนี่ถือว่าฝันแม่นนะครับผม
ก็เข้าอยู่ครับ
อืม
ว่าฝันก็เข้ารายวันก็ได้เรื่อยเรื่อย
ได้เรื่อย
ได้เรื่อยๆค่ะ
ครับได้เรื่อยเรื่อยได้พอได้ใช้
ๆแล้วก็ในกลุ่มนี้ก็ยังทำกลุ่มอยู่ไหมครับ
คัน
กลุ่มตอนนี้ก็บ่ปานใดละ
โอ
อืม
ครับผมแต่
้
เอาค่ะ
ว่าอั่น ถ้าเราแบบว่าเรามีเลขเด็ดเด็ดพู้นน่ะ เราค่อยได้ลงให้เพิ่นจั่งซี้นะ
อื
โอ้ครับผม
ม
มีเลขแบบว่าเรามั่นใจอีหลีจั่งซี้นะ
จังค่อยลงให้ค่ะ
แม่นจั่งค่อยได้ลงให้จั่งซี้แหมครับ
เอา คันอยากเข้ากลุ่มก็ add ไลน์แล้วก็ทักหาน้องเบลเนาะค่ะ
ครับทัก
ครับ
เนาะ
หาได้
ผม
กลุ่มฟรีบ่ค่ะ
ฟรีครับบ่ได้เสียอิหยัง
ครับ
ค่ะ
ก็คือแบบว่าเหมือน เหมือน เหมือนเราโปรดให้เพิ่นจั่งซี้นะ
โอ
ค่ะ
้
ให้ผู้ที่แบบว่าเพิ่นบ่มีอีหลีจั่งซี้นะ
ครับผมถือว่าได้บุญเนาะน้องเบลเนาะ
ครับ แม่นแม่นครับ
ค่ะ
ครับสายบุญนะฮะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณน้องเบล
น้องเบล ครับขอบคุณครับ
ครับ
เด้อค่ะต่อ
ผม
ครับผม
งวดไว้เนาะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะน้องเบลเพิ่นก็เป็นผู้สร้างบุญสร้างกุศลหลายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิมีเส้นสัมผัสพิเศษนะคะ ตัวเลขและแนวทางก็จะรู้สึกว่าเข้าดูนะคะ เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งค่ะ ฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้ชอบจังตามบ่มักกะผ่าน ทางช่องก็เสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้น ชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะคะ เอฟ ซี อยากร่วมบุญเป็นเจ้าภาพบายศรีก็ add ไลน์ตามเบอร์โทรของน้องเบลนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานให้ร่ำร่ำรวยๆปลดหนี้ปลดสินไปกับน้องเบลเด้อค่ะ